เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้ทางพี่โจ๊กมีคลิปเล็กๆจะมาแนะนำนะ ก็เป็นเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเกมฟรีของ Epic Games ตอนนี้เนาะ ก็เห็นเพื่อนๆคงจะเริ่มดาวน์โหลดแล้ว รู้วิธีเปลี่ยนภาษาไทยกันแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการ เอ่อเล่นกับเพื่อนๆในออนไลน์กันดีกว่าเนาะ วันนี้พี่โจ๊กก็จะมาสอนวิธีเปิดเซิร์ฟเองเป็นเป็นเซิร์ฟ private หรือจะเป็นเซิร์ฟ public ก็ได้เล่นกับเพื่อนๆเนี่ยเล่นพร้อมกันได้ถึง สี่ คนเลยนะ เป็นเป็นเซิร์ฟที่สามารถจอยกันใน Epic ทำยังไงเนี่ยเราไปดูวิธีการทำดีกว่าครับ เอาล่ะครับ อย่างแรกนะ เพื่อนๆจะต้อง forward port เกมนี้ก่อนนะ เพื่อให้ คนที่เปิดเนี่ย คนที่จอยสามารถเข้าห้องคนที่เปิดได้ ฉะนั้นคนที่จะเป็นคน create เกมนี้จะต้อง forward port นะ ซึ่งมีข่าวร้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ไฟเบอร์ของ เอ ไอ เอส แพ็กเกจธรรมดานะ ต้องบอกก่อนว่าแพ็กเกจธรรมดาเนี่ยไม่สามารถจะ forward port ได้ เพราะว่า พอร์ตที่เขาต้องใช้เนี่ยก็คือพอร์ต เจ็ดเจ็ดเจ็ด สี่ ตัวนะ เจ็ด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  สี่ ตัว แล้วก็อันนี้ถ้าเป็น Steam ก็จะเป็น สองเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า แต่วันนี้เราเล่น Epic Game เนาะ ก็จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะ save นะ ก็ forward มันไปทั้งสองพอร์ตอ่ะเนี่ยอย่างตัวอย่างนะหน้าจอนะ ก็จะเห็นว่าทางพี่โจก็ forward ทั้งสองพอร์ตเลย ทั้ง สองเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็ทั้ง เจ็ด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  นะ ก็ แต่พอเป็นของ เอ ไอ เอส ที่เป็นแพ็กเกจธรรมดาเนี่ย เราจะไม่สามารถ forward port ได้สำหรับตัวอย่างเนี่ย พี่โจใช้ True True เนี่ยจะ forward port ได้เลย ถ้าไม่ได้ก็โทรหาเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะว่าถามเขาว่าทำยังไง ส่วน เอ ไอ เอส อ่ะเขาจะให้เป็นใช้ ดี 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 เอ็น เอส ของเขา ซึ่งจะต้องมันจะอยู่ในช่วง ห้าพัน กว่าๆเนี่ยมันไปไม่ถึง เจ็ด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  ไง ซึ่งมันจะมีแพ็กเกจอีกแพ็กเกจหนึ่งที่จะ forward port ได้เป็นสำหรับ gaming นะ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะหน่อย เพื่อนๆ อันไหนคนไหนที่ใช้ เอ ไอ เอส ที่เป็นแพ็กเกจ gaming ก็จะ forward ได้เหมือนกันนะ ฉะนั้น step ที่หนึ่งเพื่อนๆจะต้อง forward port เกมก่อนนะจำไว้นะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ ก็ วิธี forward port เนี่ย ถ้าเป็นของ True นะ นี่พี่โจยกตัวอย่างของ True ให้ก็เข้าไปที่เราเตอร์ จากนั้นก็ เข้าไปที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวปัจจุบันอะนะที่เป็นตัวไฟเบอร์อยู่แล้วอะเข้าไปที่ จะเป็นยี่ห้อของ ที สาม Technology ตัวนี้นะ เข้าไปปุ๊บ เข้าไปที่แท็บที่เป็น Firewall จะมีตรงที่เขียนว่า Port Forward อยู่อะเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปที่ Port Forward นะ แล้วก็เข้าไปใส่ตามตามพี่โจ๊กข้างล่างนี้เลยก็ได้นะ ใส่คอมเมนต์เป็นชื่อเกม ใส่ ไอ พี ของเครื่องที่ เพื่อนเปิดเกมที่จะคีย์เกมนะ แล้วก็ใส่พอร์ตเป็น สองเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า กับ เจ็ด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  เนี่ยใส่ตามนี้เลยก็ได้นะ อย่าลืมนะสองเรื่องสำคัญก็คือ หนึ่ง จะต้องเป็น ไอ พี เครื่องที่ เปิดเกม create เกมนะ จะ fix ไอ พี ไปที่เครื่องนั้นเลยก็ได้ สอง ก็คือพอร์ต ต้องอ่าต้องรองรับการเปิดพอร์ตนะ ก็คือเป็น เจ็ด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  กับ สองเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า นะ เรื่องรายละเอียด forward port ขอไม่ลงลึกมากแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนๆก็หาได้ทั่วๆไป ถ้าไม่ได้ยังไงก็ถามพี่โจ๊กมาอีกทีแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรา forward port เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราลองเข้าไปในเกมมาดู ยังไงย้ำกับเพื่อนๆอีกนิดนึงนะ พอเรา forward port ทั้งคู่ที่ว่าเมื่อกี้แล้วเรา forward ไอ พี ที่ถูกแล้ว port เจ็ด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  forward แล้ว ถ้าเพื่อให้เป็นการ safe และดีที่สุดนะเพื่อนๆปิดอย่าลืมปิด firewall ด้วยนะ ของ Windows สิบ เนี่ยพอดี firewall อาจจะบล็อกเยอะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สามารถเปิดเฉพาะพอร์ตเป็นอนุญาตให้พอร์ตตรงนี้ผ่านได้อย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็สามารถทำได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำไม่เป็นก็ปิด firewall ก่อนนะ ทีนี้พี่ต้องสอนวิธีปิด firewall ง่ายๆนะ ก็เข้ามาที่มุมล่างขวาของคอมพิวเตอร์นะ ปกติ Windows สิบเนี่ยจะมีตัว Windows Security ให้อยู่แล้วเนาะ ก็คลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ไปที่ View Notification Option ตัวนี้ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูตรงนี้ ไปที่แถบที่เขียนว่า Firewall and Network Protection นะ Domain Network Private Network Public Network ปิดให้หมดเลย เพื่อชัวร์ว่าเข้าได้แน่นอน แล้วค่อยๆไล่เปิดเอาก็ได้เพื่อนๆ อันนี้เอาชัวร์ก่อนว่าเราเข้าได้แน่นอน เพื่อนๆที่เข้าจะได้ไม่ติดปัญหาเรื่อง เรื่องเรื่องว่าเข้าไม่ได้เนาะ แต่ก็จะเสี่ยงเรื่องไวรัสนะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆสามารถเปิดเป็นพอร์ต เจ็ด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  ได้ก็ก็ลองดูแล้วถ้าเข้าไม่ได้อีก พี่โจแนะนำว่าให้เริ่มจากการปิด firewall ดูก่อนนะ ก็ปิดที่ Domain Network ปิดที่ Private Network แล้วก็ปิดที่ Public Network ปิดมันได้หมดเลย อันเนี้ยเป็น step แรกว่า เอ้ย อยากให้เพื่อนๆได้ลองจอยเข้ามาดูก่อนว่าเอ่อสามารถจอยได้จริงหรือเปล่า เรา forward port ผิดหรือเปล่า เราชี้ไปที่ ไอ พี ผิดหรือเปล่า ถ้าสมมุติเพื่อนๆจอยได้แล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆมาไล่เปิด firewall ก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็น อันนี้เพื่อพี่จะพยายามสอนแบบง่ายที่สุดก่อนเนาะ ฉะนั้นมีอีกอย่างหนึ่งสำคัญนะ อย่าลืมปิด firewall ของเครื่อง ไม่ว่าจะทั้ง host หรือไม่ว่าจะเป็นคนจอยนะ ปิด firewall ให้หมดก่อนแล้วลองเข้าดูเนาะ จะได้เล่นได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเป็นที่ไหนที่ไหนนะ เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของเกม Ark Survival เนาะในเวอร์ชันของ Epic Games นะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็น host แล้ว forward port เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ fix ไอ พี ที่เครื่องตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ หรือหรือไม่ fix ก็ได้แล้วแต่แต่ขอให้ forward มาที่ ไอ พี ที่ถูกเครื่องนะ จากนั้นวิธีการที่จะเล่นกับเพื่อนที่ผ่านออนไลน์ที่เล่นด้วยกันจะเล่นกับเพื่อนสองมันเล่นได้สูงสุดถึงสี่คนนะ ทีนี้จะเป็นห้องส่วนตัวก็ได้ หรือจะเป็นห้องทั่วไปก็ได้เนี่ย เพื่อนๆที่เป็น host เนี่ยอย่างแรกเลยนะ ให้เข้าไปที่ host slash local ตัวนี้ นะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกด่าน ณ ตอนนี้นะ ถ้าที่พี่โจ๊กลองนะ มันยังให้แค่ด่านเดียวอยู่ก็คือ The Island นะ เพราะว่าด่านอื่นนะมันตอนนี้ Epic เขาไม่ได้แจกฟรีต้องซื้อนะ ที่เขาให้มาฟรีก็คือ The Island ส่วน ดี แอล ซี ที่ฟรีมาก็คือพวก เนี่ย The Center แล้วก็ Lock แล้วก็อะไรนู้อ่านไม่ออกนะ ก็เนี่ยสี่ด่านเนี้ยแต่ว่าลองดูแล้วพี่โจ๊กลองดูแล้วมันยังคีย์ไม่ได้ ถ้าเราคีย์เป็น host ปุ๊บมันจะเหมือน bug ก็หลุดออกมา ต้องรอทาง Epic อ่ะเขาแก้นิดนึงนะ ตอนเนี้ยที่ได้แน่ๆคือ The Island อ่ะเรามาลองแชร์ดูสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นดูนะ ก็ไปคลิกที่ map ก่อนว่าจะเอา map ไหน ตอนนี้พี่โจเริ่ม map The Island นะ แล้วก็ที่สำคัญให้เพื่อนๆที่เป็น host เลือกที่ host non dedicated session นะ เพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบอันแรกเป็นแบบเล่นคนเดียวเนาะ อันที่สองมันจะเป็นแบบที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แบบเสียตังค์ของทางเซิร์ฟเวอร์เขานะ อันที่สามก็ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของการ create พวก procedure ทั้งหลายแหละ ก็ไปทำ custom ทำอะไรใหม่ มันก็ยังไม่ใช่อีก จุดประสงค์ของเราคือต้องการเปิดเกมให้เพื่อนๆเล่นด้วยกัน ก็ให้เลือกอันที่สี่นะ เพื่อนๆจำไว้นะอันที่สี่ก็คือ host non dedicated session นะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าต้องการเล่นแบบห้องส่วนตัวไหม ถ้าห้องส่วนตัวแบบไม่มีคนอื่นที่เราไม่รู้จักมาจอยเนี่ย ก็ก็คลิก private map แต่ถ้าอยากให้มีคนอื่นมาจอยได้ด้วยเนี่ย ก็เอาออกไปนะ ตอนนี้พี่จะขอเป็น private map ละกัน แล้วก็ตัว admin password แล้วก็ i session name เนี่ยก็ใส่ชื่อไป สมมติใส่เป็นวรินทร์นี่คือนะชื่อห้องเป็นวรินทร์นะ password admin ก็กันคนอื่นเข้ามาก็ใส่สักหน่อยนึงอ่ะสมมติใส่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วจากนั้นพอเพื่อนๆใส่ใส่ชื่อห้องใส่ password แล้วก็เลือกว่าจะเป็น public หรือ private นะ ก็กด accept จากนั้นเนี่ย คนที่เป็น host ก็รอก่อน รอ รออย่างเดียว รอให้เกมมันรันเข้ามาก่อน แล้วก็แจ้งเพื่อนๆ ในห้องไลน์ในห้องแชทต่างๆ ว่าเฮ้ยจอยเข้ามาได้แล้วด้วยชื่อนี้ password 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 จริงๆ มันก็ไม่ทันถามนะ ก็บอกชื่อบอก password ไปเนาะเพื่อนก็จะเพราะว่าเพื่อนจะมองไม่เห็น มันเป็นมันเป็น private มันจะเข้าไม่ได้ อย่างตัวอย่างเช่นเนี่ย พอตอนนี้ทางพี่โจ๊กคีย์เรียบร้อยละ อันนี้เป็น host นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่งมั่งฝั่งที่เป็น client มั่งว่าเขาจะเห็นแล้วจะจอยยังไงนะ โอเค งั้นตามไปดูฝั่ง client กันครับ เอาละครับเพื่อนๆ ทีนี้เรากลับมาดูฝั่งเพื่อนที่จะจอยกันบ้างนะ เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องฝั่งที่เป็น host แล้วเนาะวันต่อไปเนี่ย เพื่อนๆที่พอทาง host ก็แจ้งมาแล้วว่าเขาพร้อมแล้วที่จะให้เราเข้าไปจอยเนี่ย เราก็วิธีการจอยเกม ARK สำหรับ ห้องที่ไม่ใช่ห้อง Official นะ ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่เพื่อที่เป็นคนจอยไม่ต้องทำอะไรเลย ก็เปิดเข้าเกมเข้า Epic Game ธรรมดานะ แล้วก็เปิดเข้า Ark Survival แบบของเครื่องเครื่องพี่โจ๊กนี่แหละ จากนั้นก็กดไปที่ Join Ark บนสุดเลยนะ Join Ark ซึ่งจะมีห้องขึ้นมาเยอะมากเลย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยถามกับ อย่างแรกเลยนะอันแรกเลยให้เพื่อนๆเลือกข้างล่างก่อนที่เป็น ที่เป็นชื่อ ถ้าเป็น Official Server เนี่ยเราจะมองไม่เห็นแน่นอน ให้เราเลือกไปที่ห้องที่เพื่อนๆคีย์เมื่อกี้คืออะไรคือ non dedicated section ตัวนี้เนาะ แล้วก็พิมพ์ชื่อห้องไป ห้องที่เพื่อนเราบอก อย่างของเมื่อกี้พี่โจ๊กพิมพ์เป็นห้องชื่อ วรินทร์ แล้วก็กดไม่กด search หรือไม่กดมันก็หาเอง ก็รอมันหาสักครู่หนึ่งเพราะว่าห้องมันเยอะมากนะ เพื่อนๆที่เปิดในเน็ตก็เยอะพอสมควร รอหาชื่อห้องก็จะขึ้นชื่อห้องมาเห็นไหม ขึ้นชื่อห้องมาปุ๊บเราสามารถถ้าเราเล่นห้องนี้ประจำนะเราก็สามารถ add favorite ไปตัวนี้ก็ได้ ครั้งต่อมาก็ไม่ต้องหาก็ก็เราก็ไปเลือกที่เป็น favorite เลยแล้วก็เข้าห้องก็จะเจอห้องเลยเนาะ ทีนี้ถ้าลองจอยอ่ะลองกดจอยดู เราคลิกที่ชื่อห้องที่เราต้องการแล้วเจอเพื่อนเราแล้วก็เรากดจอย ก็จะเข้าได้เลย เห็นไหมถ้าไม่รู้ชื่อห้องเพื่อนก็จะเข้าไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเข้าได้นะเพื่อนๆจะต้องขึ้นหน้าแบบนี้แล้วข้างล่างก็จะขึ้นเป็นโหลดอย่างที่เห็นเนี่ยนะขึ้นเป็นตัวโหลดโหลดอยู่ ถ้าเข้าไม่ได้ แปลว่าเพื่อน forward port ผิด หรือว่าเพื่อนๆอาจจะ ไอ พี ผิด forward port ไม่ไปอะไรเงี้ยมันจะขึ้นว่า session time out นะ จะขึ้นเป็นแดงๆว่า time out ซึ่งพี่โจก็โดนมาหลายรอบเหมือนกันก่อนที่จะทำได้นะ โอเค เอาละนะ ตอนนี้ ก็เพื่อนๆที่เป็น จอยเข้ามา ก็จะเริ่มเข้ามาที่ห้องของ host แล้ว อ่า ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ทำใหม่แต่พอเล่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการให้เราเลือกโซนที่เราจะเกิดก่อน อ่า อย่างตอนนี้พี่ยกเลือกโซนโซนสมมติโซนโซนสามเนาะ เพราะว่าพี่พี่ผมเขารออยู่ในห้องในตรงนั้นละ เจ้าของห้องเขาเปิดรออยู่ตรงนั้นละเราก็ create new survival ไป ปึ๊บ ก็ random ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจอะนะ หรือจะ reset ก็แล้วแต่ ก็เราก็เลือกสีผิวเลือกดวงตาอะไรนี้เพื่อนๆไปไปตกแต่งกันเองนะ ไม่มีไม่มีอะไร จากนั้น อ่าเลือกก็ตั้งชื่อ นี่วรินทร์นะ จากนั้นเราก็คลิก create อันนี้คือการการสร้างตัวธรรมดาเลยเหมือนทุกๆ ครั้งที่สร้างที่เพื่อนๆเล่นธรรมดานะ เสร็จแล้วก็กด new survival ปึ๊บ เราดูซิว่าเราจะเจอพี่ผมในห้องที่เราคีย์ไหม อันเนี้ยเราคิดว่าเราจะต้องเจอพี่เขาในห้องละ ไหนลองดูรอบๆซิตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้ว ฮัลโหลพี่ผมเจอไหมอ่ะ นี่ไง อยู่ข้างๆเลย อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ก็คือเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆที่เป็นที่จะเล่นกันแค่ตอนนี้พี่พี่โจกับพี่ผมเล่นกันแค่สองคนละเพราะเราสร้างเป็น private เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นเป็น public ก็สามารถเชิญเพื่อนคนอื่นเข้ามาเล่นได้อีกจำไว้นะสรุปนะ วิธีการจอยง่ายๆ ก็คือทำเป็น non dedicated server นะ แล้วก็อย่าลืม forward port มาที่เครื่องที่เป็น host ให้ถูก พอร์ตก็คือ เจ็ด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  นะ แค่นี้เองเพื่อนๆ ก็สำหรับ Epic Game เนี่ย ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วเราไม่ต้องเล่นคนเดียว แล้วก็ไม่ต้องไปเล่น Server เสียตังค์ด้วย แล้วก็ใช้ Server ของเพื่อนๆของเราเองเนี่ยแหละเล่นนะ โอเค ถ้าว่าไงวันนี้พี่โจกับพี่ผมขอไปลองเล่นเกมดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงอาจจะมารีวิวเทคนิคหรือวิธีการเล่นอะไรที่ไม่ใช่gameplay นะ อาจจะเป็นแค่เทคนิคหรือคลิปเล็กๆเนี่ยในเกมมาให้เพื่อนๆได้ลองดูกันว่าเป็นยังไง วันนี้ขอตัวไปลองเล่นดูก่อนนะ แล้วเจอกันครับผม